ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่มันหักขาดหายไป จะให้นอนเสียดายมันจนตายไปก็เท่านั้น เหลืออีกครึ่งชีวิต ที่เราต้องการ ความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้ อืม <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะ ครึ่งหนึ่งของชีวิตของนะคะศิลปินชื่อแอมนะคะ สวรักษ์ลีลาบุตรก็คงจะเป็นที่คุ้นเคยสำหรับใครหลายๆคนเนาะอ่ะถือว่าเป็นการร้องเพลงหลายท่อนที่ยังพอจะจำได้นะอ่ะให้จำเนื้อเพลง perfect ไปหมดเลย นานๆจะมีสักเพลงหนึ่งนะคะ เพลงที่จำได้เอ่อที่ยัง memory แล้วก็เอ่อไม่ลืมเลือนก็จะมี How Do I Live นะคะ The Greatest Love of All <laughs> ส่วนเพลงไทยที่จำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงจะเป็นเพลงชาติไทยนะ เดี๋ยวเขาว่าครั้งหน้าอาจจะมีโอกาส test นะ test test นะคะว่าเราจะจำเนื้อร้องได้หมดทุกคำ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เรื่องราวของพอบอกว่าจะจำในเนื้อร้องเพลงได้หรือไม่ได้แล้ว ความจำอันหนึ่งนะคะ ที่เราควรทบทวนก็คือจำนะคะ พยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวได้หรือเปล่า เออ พวกเอ้ยก็เอ้ยกอไข่ก็ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้านะคะ ขอขวดของเรานะ เราเดินทางนะคะ เราเดินทางชีวิตมาตั้งแต่เริ่มที่จะต้องอ่าท่องอาขยาน ท่องพยัญชนะ ท่องสระ เข้าใจไหมคะ แล้วมาจบจนในเรื่องของการท่องโลกนะคะ ท่องท่องประเทศนะ อยู่ประเทศไหนก็ท่องประเทศนั้น คำว่าท่องนี้หมายถึงท่องเที่ยวเดินทางนะ เพราะว่าวันนี้เพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและกูจะรู้เรื่องของตัวกูเองให้มากที่สุด วันนี้ใช้หัวข้อที่เรานะคะฟังมาตั้งแต่เด็กนะคะ เรา มีแนวคิดอย่างไรกับหัวข้อที่ใช้คำว่าชีวิตคือการเดินทางอ่าใครคิดเห็นนะคะกับหัวข้อตรงนี้แล้วได้ยินนะคะหัวข้อเฮดหลักๆนะคะของการใช้ชีวิตก็คือชีวิตคือการเดินทางบางคนถามชีวิตคืออะไรชีวิตคือการเดินทางความเข้าใจความหมายของคำว่าการเดินทางนะคะของเราตีโจทย์กันว่าอย่างไรบ้างเขียนคอมเมนต์มาได้เลยจ้านะคะเขียนคอมเมนต์กันมานะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้และที่กำลังจะเข้ามาชมนะคะไลฟ์สดย้อนหลังหรือในในช่องทาง YouTube นะคะที่ตอนนี้มีผู้ติดตามที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นหนาแน่นขึ้นนะคะแล้วจะมางงๆ <laughs> กับว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้มาพูดอะไรทำไมเจาะลึกนะคะเจาะประเด็นในเรื่องของชีวิตกระหน่ำกันเข้าไปนะคำว่ากระหน่ำก็คือเจาะลงไปถึงแก่นของชีวิตมากเท่ามากมากเท่ามากเพื่อให้ใครที่เข้ามาฟังและเป็นเจ้าของของหัวข้อแต่ละหัวข้อ เอาไปใช้ค่ะ เอาไปตื่นรู้ค่ะ เอาไปใช้ประโยชน์ค่ะ แล้วก็เอาไปขับเคลื่อนชีวิตนะคะ ให้เกิดพลังงานและเกิดช่องทางชีวิตที่ดีมากขึ้นและมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะนะ วันนี้ โอกาสดีนะคะ มาใกล้ๆดอกไม้นะ สีสันสวยสดงดงามนะคะ แล้วก็มาไลฟ์สดในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ แล้ววันนี้จี้มีนัดกับพี่สาวคนนึงนะคะ ซึ่งจะสอนไลฟ์สดให้ให้พี่เขาในเรื่องของการขายสินค้า หรือจะโปรโมททำแบรนด์นะคะ ทำแบรนด์ personal ของพี่เขาเอง แต่ว่าตอนนี้ก็รอกันไปรอกันมานะคะ ก็มาไลฟ์สดในเรื่องของหัวข้อนี้ที่มันสำคัญมากๆ มากๆ และก็มากๆ เออ เดี๋ยวเราดูซิเราเล่นเอฟเฟกต์อะไรได้บ้างนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สบายดีกันบ่นะ มาใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อจ้า เดี๋ยวจี้ลองเล่นเอฟเฟกต์หน่อยนะ เพราะว่าในเรื่องของการไลฟ์สดนะมันมีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายนะคะ ให้เราเล่นและส่วนใหญ่จี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น มีแต่เรื่องราวของการที่แบบว่าอยากให้ข้อมูลนะคะ ที่มันเป็นข้อมูลในเชิงชีวิตนะคะ ให้พวกเราได้ อืม <laughs> มีแวบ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 นะคะ โห เพชรนินจินดานะคะ โอเค เนาะ มา มีเพชรนินจินดาเข้ามา เออ เสริมบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะ แวบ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 นะคะ โอเค ชอบไหมอะ ชอบก็ว่ากันมานะคะ ที่ว่าแบบไม่ไม่ใช้เอฟเฟกต์ดีกว่าไหมอะ ให้มันเป็น non effect นะคะ ไม่ต้องการเอฟเฟกต์นะคะ โอ้ตายแล้ว มันยิ่งไปกันใหญ่เลย อ่ะ โอเค นะ กลับมาสู่สภาพเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ มันสืบเนื่องจากเมื่อวาน เมื่อวานนี้เป็นเรื่องราวของนะคะ ในเรื่องราวของการที่เราให้อาหารของสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา นั่นก็คือจิตวิญญาณ เราต้องพูดตรงๆนะ ว่าพวกเรามีนะคะ เราต้องพูดกันตรงๆว่าพวกเรามีหมดนะคะ หลอกตัวเองไปเสียเวลาค่ะ หลอกตัวเองไปเสียเวลา เพราะจี้หลอกตัวเองมา ห้าสิบ ปีแล้ว เข้าใจไหมฮะ หลอกตัวเองที่จะไม่ศึกษาเรื่องแบบนี้ หลอกตัวเองที่จะไม่พูดเรื่องราวแบบนี้ หลอกตัวเองในเรื่องราวของการที่ไม่เข้าไปสู่พระไตรปิฎกเลย เข้าใจไหมฮะ แล้ววันนี้ที่จี้จะพูดว่าชีวิตคือการเดินทาง ถ้าใครจำได้นะคะ เมื่อเดือนก่อนนะคะ เดือน เดือนก่อนก่อน เอ่อ เมื่อสองเดือนก่อนสิ ก่อนที่โควิดจะรอบ รอบสามกำลังอาจจะเข้ามานะคะ ที่เดินทางนะคะ หลายจังหวัดทีเดียวเชียวนะคะ เพื่อที่จะสนองความหมายของความว่าชีวิตนะคะ เพราะว่าชีวิตคือการเดินทาง ฉันจึงเดินทาง เข้าใจไหมคะ จี้ก็เดินทางตะเวนไประยองจันทร์ตราดนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามาแล้วนะ กดไลค์ให้ก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ สองสามเดือนก่อนเนี่ยจี้ไปที่ไหนจี้ไปที่ระยองจันตาดเพื่อที่จะพิสูจน์วิถีของชีวิตคือการเดินทางนะคะเสร็จแล้วตัวเองก็เดินไปแต่ละจังหวัดนะคะเดินไปแต่ละจังหวัดเฮ้ย ตอนที่เดินทางไปพักค้างแต่ละจังหวัด ชีวิตมันก็เหมือนกับชีวิตที่อยู่ที่พัก ที่ปกติของเราเข้าใจไหมคะดังนั้นชีวิตอยู่ตรงไหนมันก็คือชีวิต <laughs> ชีวิตอยู่ตรงไหนมันก็คือชีวิตอันนี้ฟังให้ดีนะคะที่กำลังจะมาขยี้ขยายคำว่าชีวิตคือการเดินทางนะคะ The life is journey นะคะก็คือว่าการเดินทางคือชีวิตอะไรเงี้ยเอ่อด้วยความเป็นเด็กนะคะเราได้ฟังคำนี้เฮ้ยถ้าเราไม่ได้เดินทางเราแสดงว่าเราไม่มีชีวิตหรือนะคะหรือใครบางคนที่อยู่กับที่นะคะอยู่กับที่เลยนะไม่ได้ไปไหนเลยวันๆก็คลุกนะคะอยู่ในครัวอยู่ในบ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวนะคะทำกิจกรรมอยู่ในแต่ในบ้านแล้วไม่ได้เดินทางออกนอกบ้านมันคือไม่มีชีวิตเหรอเข้าใจไหม อันนี้คือเราต้องตีโจทย์นะคะแต่วันนี้ที่จะมาขยี้ขยำให้พวกเรานะคะเข้าใจว่าใครคือผู้นิยามคำนี้ซึ่งยังหาผู้นิยามไม่ได้ <laughs> ใครคือผู้นิยามคำคำนี้ซึ่งเราหาคนนิยามไม่ได้แต่เรามักจะใช้กันเยอะแยะมากมายคนนั้นก็บอกชีวิตคืออะไรชีวิตคือการเดินทาง บางคนถึงกับตั้งเป้าโฟกัสเดินทางนะคะทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยสำหรับคนไทยนะคะบางคนถึงขั้นตั้งเป้าเดินทางออกนอกประเทศเข้าใจไหมคะเอออันนี้คือเป็นลักษณะของการสนองของการใช้ชีวิตหรือที่เข้าใจว่าชีวิตมันคือการเดินทางวันนี้เราพลิกกลับ เราพลิกกลับค่อยๆฟังค่อยๆฟังนะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่จี้ได้นะคะในเรื่องราวของการสืบเนื่องจากเมื่อวานที่เราคัดเลือกนะคะอาหารให้กับจิตวิญญาณของเรานะคะจริงๆแล้วอาหารเรื่องจิตวิญญาณของเราถ้าตามหลักพระพุทธศาสนาเลยนะคะตามหลักของพระพุทธองค์เลยซึ่งมีจิตพุทธะซึ่ง ถ้ามาพูดถึงตรงนี้นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนคือเป็นผู้ที่ต้องมาปฏิบัติตนเองให้เป็นจิตพุทธะเช่นกัน นะคะทุกคนต้องมีจิตความเป็นพุทธะเช่นกันเพื่ออะไรเพื่อที่จะเดินทางให้ถึงฝั่ง นิพพานตามรอยบาทพระศาสดา นี่คือชีวิตคือการเดินทางเดี๋ยวมันจะผนวกกันแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะผนวกกันแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาฟังไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องตกใจเมื่อคืนนี้จี้ก็ไปดูผังนะคะไปดูผังของอ่าชั้นนะคะชั้นชั้นพรหมชั้นสวรรค์แล้วก็ จี้ไม่ได้เจาะไปลงในเรื่องของชั้นนรกมหาอเวจีกันตะมหานรกอเวจีนะคะหรืออะไรต่อมีอะไรนะคะยังไม่ได้แตะต้านชั้นใต้บาดาลนะคะเคยได้ยินนะคะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่นะชั้นบาดาล ตรงนี้เนี่ยจี้ก็ยังต้องเอามาขยายให้ทุกคนอีกนะคะสิบหกชั้นฟ้าคืออะไรนะคะสิบห้าชั้นดินคืออะไรนะคะสิบสี่ชั้นบาดาลคืออะไรนะคะแล้วทำไมเราต้องท่องกันบางคนท่องเป็นเป็นน้ำเกินแควท่องกันจนแบบว่าเป็นบทนะเป็นบทอธิษฐานจิตอะนะคะใครเคยได้ยินบ้างนะคะะบางคนก็ยกมือขึ้นพนมนะโมตัสสะสามจบนะคะแล้วอธิษฐานในเรื่องราว ขอนะคะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลร่วมอนุโมทนาคือหลากหลายเนี่ยนะคะหลากหลายมิติมากแต่วันนี้เราจะมาขยี้ขยายอย่าเพิ่งไปแตะในตรงตรงนี้นะคะอย่าเพิ่งไปแตะในตรงนี้สิบสี่ชั้นบาดาลสิบอ่าสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่นะชั้นบาดาลคือชั้นแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในเรื่องนี้แต่เมื่อคืนนี้จี้ไปดูแค่ชั้นพรหมอ่าพรหมคืออะไรไม่ใช่พรมเช็ดเท้านะพรหมเนี่ยพอพานรอเรือหอหีบมามาพรหมนะคะก็มีสิบ ยี่สิบชั้นละนะคะยังมีสวรรค์อีกหกชั้นนะคะแล้วยังมีอันนี้คือเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกชั้นละ แล้วยังมาพูดถึงในเรื่องของนิพพานังอีกนะคะแดนนิพพานอีกที่อยู่จุดสูงสุดของเอ่อในเรื่องของอุดมคติของผู้ที่ต้องการ ไม่ต้องการเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องการที่จะกลับมาอยู่ในวัฏฏะสงสารสวัสดีค่ะใช่เดี๋ยววันหลังมาไหว้ <laughs> มาซื้อได้นะคะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนคอนโดนี้หมดแล้วคุณเอกนะคะเดี๋ยวพี่จี้มีอีกที่หนึ่งจะสวยกว่านี้อีกตรงนั้นก็จะเป็นสระน้ำน้ำเกลือนะคะอันนี้คือสระเป็นสระน้ำเอ่อสระน้ำเลยนะสระน้ำคลอรีนนะคะแล้วก็เวลาในการลงสระเนี่ยจะหมดที่สามทุ่มนะคะเมื่อสักครู่เพื่อนบ้านก็ขึ้นจากสระเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่จี้ก็ไม่ได้ลงสระนะคะที่นี่มีทั้งหมดหกสระด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะสบายดีนะคะโอเคขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณทุกการให้กำลังใจค่ะคุณเอกค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณอะไรต่อไม่อะไรช่วงนี้พี่จี้เนี่ยค่อนข้างจะเอาข้อมูลนะคะกับการใช้ชีวิตของพวกเราที่ไปใช้ในเรื่องของพระพระพระไตรปิฎกนะคะแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยกับพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นเรื่องราวของเหมือนกับเป็นตัวบทกฎหมายนะคะหมายความว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราต้องได้ใช้นะคะสำหรับชาวพุทธเนี่ยถ้าเราเป็นชาวพุทธอย่าให้มีแค่เป็นพุทธในบัตรประจำตัวประชาชนว่าเราเป็นผู้ที่เป็นชาวพุทธนะคะแต่เราเป็นชาวพุทธเราต้องรู้นะคะว่าเรามีวิธีการเดินทางของชีวิตที่ใช้คำว่าชีวิตคือการเดินทางขอบคุณเจ้าขอบคุณนักๆเจ้าขอให้คุณเอกเจริญรุ่งเรืองนะเจ้าอ่ะถือว่าพี่จี้ก็จะทำงานให้ดีที่สุดนะคะอ่าสมกับการแชร์นะคะข้อมูลออกไปก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาฟังและผู้ที่ต้องการมีนะคะมีขวัญมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างมีอุดมคตินะคะและเป็นความจริงที่เป็นสัจธรรมเนาะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่นะคะสำหรับเรื่องราวของการที่คุณเอก เมตตานะคะเมตตาในเรื่องของการแชร์ในการที่จะแบ่งปันนะคะเรื่องราวที่พี่จี้พูดเนี่ยพยายามเจาะลึกเข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้เราตีโจทย์กับคำว่าชีวิตคือการเดินทางได้อย่างอีกมิติหนึ่ง นะคะชีวิตไม่ได้หมายความว่านะคะ ออกจากบ้านเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งหรือจังหวัดไหนเท่านั้นนะคะจะถึงเรียกว่าเป็นชีวิตนะคะแต่ชีวิตของการเดินทางในด้านของจิตวิญญาณมันสำคัญมากนะคะการเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาจนมาเป็นเราในปัจจุบันที่มีองค์รวมของธาตุสี่ขันธ์ห้ามาประชุมรวมกันเป็นมนุษย์โชคดีที่สุดแล้วนะคะเราเห็นใช่ไหมจะเห็นอะไรแมลงหวี่แมลงวันสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ใต้ดินอ่าสัตว์น้องหมาน้องแมวน้องกระรอกน้องนกนะคะบรรดาสัตว์ทั้งหลายแหละนะคะรวมกันทั้งหมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์โลกนะคะสัตว์โลกสัตว์โลกนะคะเราก็เป็นหนึ่งในสัตว์โลกเข้าใจไหมคะเออมนุษย์อะคือสัตว์โลกนะคะแล้วก็ถูกแยกเป็นสัตว์ประเสริฐประเสริฐตรงไหนประเสริฐที่มีสตินะคะมีปัญญาอ่ะมาสัตว์มีสตินะคะเป็นมนุษย์ที่มีสติและมีปัญญาสติไปกำกับกำกับในเรื่องของลมหายใจดูจนกระทั่งเกิดปัญญาปัญญาจึงเกิดนะคะในเรื่องราวของการที่นำไปใช้ในทางที่ดีทางที่ถูกต้องนะคะแนวทางในการใช้ที่ดีที่ถูกต้องก็คือแนวทางของพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าตรัสอะไรตรัสในเรื่องของบุญกริยาวัตถุสิบนะคะด้านความคิดด้านคำพูดด้านการกระทำอย่าไปเบียดเบียนใครแล้วลงลึกแยกมาเป็นเรื่องศีลห้าอีกนะคะเออไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดนะคะไม่ดื่มสุมาสุราเมลัยจนขาดสตินะคะบางคนบอกไม่ขาดสติคือว่าไม่ผิดใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องของการตีความนะคะใครจะตีความแบบไหนจะเข้าข้างตัวเองแบบไหนอันนั้นเป็นเรื่องราวนะคะที่ อ่ะเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ อ่า เดี๋ยวนะคะขอเช็คนิดนึงเช็คสถานภาพนะคะว่าตอนนี้เราไลฟ์สดแบบตะแคงหัวอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคนะคะวันนี้ไลฟ์สดแนวนอนนะเออที่ที่พี่ที่บอกว่าวันนี้นะคะคุยกับน้องที่ออฟฟิศเหมือนกันก็เลยถามในเรื่องของคำว่าชีวิตคือการเดินทางคือยังไงเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้เดินทางอ่ะไม่ได้เดินทางแสดงว่าไม่มีชีวิตเหรอมันไม่ใช่นะคะแล้วก็มาตอบโจทย์กันว่าอ่าเลยก็เลยถามว่าน้องเรียนรู้เรียนวิธีเอ่อเรียนรู้แล้วก็เอ่อเห็นใช่ไหมว่าจรวดนะคะจรวดหรือยานนะคะจรวดหรือยานอวกาศอะนะคะที่ขึ้นไปนะคะขึ้นไปไหนขึ้นไป ดวงจันทร์ขึ้นไปดวงดาวอังคาร นะคะขึ้นไปดวงจันทร์กับขึ้นไปดาวอังคารเนี่ยน้องจะเห็นใช่ไหมว่าเวลาจรวดน่ะนะคะตอนที่ขึ้นไปมันจะเป็นแท่งใหญ่มาก <laughs> ได้ได้ได้มันเป็นแท่งใหญ่มากๆนะคะใหญ่ๆยาวๆนะคะแล้วมันมีหลายๆท่อนเสร็จเรียบร้อยพอมันขึ้นไปชั้นบรรยากาศอีกอันนึงมันปลดนะคะมันปลดชนวนออกโอ้ยสวยมากเลยพี่ พอเสร็จเรียบร้อยมันขึ้นไปชั้นบรรยากาศที่สูงขึ้นไปอีกมันปลดชนวนออกอีกชั้นหนึ่งนะคะจนกระทั่งมันไปขึ้นบรรยากาศที่มันจะเป็นดาวดวงจันทร์หรือดาวอังคารคุณจะเห็นว่าเฮ้ยไอ้แท่งทั้งหมดเนี่ยที่มันใหญ่ๆยาวๆมันไม่ได้ไปเหยียบดาวจันทร์หรือดาวอังคารแต่มันเป็นเครื่องนะคะบันทึกเล็กๆเท่านั้นเองอันนี้เข้าใจไหมเพราะเรียกว่าเดินทางไกลอย่าพกของหนัก <laughs> นะคะพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าต้องการเดินทางไกลใครก็ตามเดินทางไกลสมัยก่อนไม่มียานพาหนะสมัยก่อนไม่ได้บอกว่าเดินทางไกลไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าต้องสามารถขนของขึ้นรถแล้วก็เดินทางไปกับรถได้เข้าใจไหมคะสมัยก่อนต้องเดิน นะคือต้องเดินเท้าอ่ะดังนั้นถ้าเดินทางไกลคุณเดินโดยด้วยด้วยการแบกของหนักๆเป็นไงคุณไปไม่ถึงฝั่งนะคะคุณต้องปลด พาไอ้คุณต้องปลดในเรื่องข้าวของสิ่งของทั้งหมดแล้วถ้าเดินตัวเปล่าได้เป็นการที่สุดมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ทำให้คุณเดินตัวเบาและเดินไปทางไกลได้เข้าใจไหมคะอันนี้จี้นะคะบอกว่าวันนี้จะต้องมีการไลฟ์รอบสองนะคะไลฟ์รอบสองต่อยอดในวันพรุ่งนี้ฝากข้อคิดไว้นะคะใครมีข้อคิดไอเดียยังไงสำหรับหัวข้อที่ว่าชีวิตคือการเดินทางขอคอมเมนต์มาหน่อยค่ะขอความเห็นมานิดหนึ่งนะคะถ้าไม่ได้เดินทางแล้วไงชีวิตฉันไม่ใช่ชีวิตเลยนะคะแล้วถ้าใครรู้นะคะใครเป็นคนนิยามคำคำนี้ช่วยเขียนมาบอกจี้หน่อยนะคะเพราะว่าจี้ก็อยากทราบในเรื่องของคำนิยามคำคำนี้ซึ่งพวกเราจับเอามาใช้กับชีวิตเรานะคะโดยที่เรามายังไม่มีใครที่มาตีความหมายกับกับคำว่าชีวิตคือการเดินทางให้เราได้นะคะได้มากเท่ามากแต่วันนี้นะคะฝากหัวข้อไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขยี้ขยายกันเพราะตอนนี้นะคะเออได้เจอสาวสวยนะคะซึ่งนัดกันประมาณสองทุ่มสองทุ่มเลยมาสองทุ่มครึ่งตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้เรามานะคะขยี้ขยายตอนสองสำหรับชีวิตคือการเดินทางกันอีกสักนิดนะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะรวมทั้งจี้ด้วยได้นะคะรหัสลับดีๆเอาไปเขียนหนังสือและเอามานะคะให้พวกเราเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามครรลองของธรรมในโอกาสต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่รับชม